เล่ห์เหลี่ยมโจโฉตอน โจโฉลุ่มหลงอิสตรีจริงหรือ แม้โจโฉจะดำรงตำแหน่งมหาอุปราชหรือมุขมนตรี แต่ก็ใช่ว่าโจโฉจะควบคุมบรรดาเจ้าเมืองต่างๆได้ทั้งหมด กล่าวคือยังมีผู้ที่ตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่ในเมืองต่างๆอีกหลายเมือง และทำสงครามรบพุ่งเพื่อขยายเขตอิทธิพลของตนออกไปอีก โดยที่จุดประสงค์อันแท้จริงของบรรดาเจ้าเมืองเหล่านั้นก็คือการล้มราชบัลลังก์ของพระเจ้าเฮียนเต้ และปราบดาภิเษกตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งแผ่นดินจีนองค์ต่อไป แผ่นดินจีนในช่วงเวลาที่โจโฉดำรงตำแหน่งเป็นมุขมนตรีนี้ มีเจ้าเมืองที่มีอำนาจมากอยู่หลายคน ดังนี้ อ้วนสุดเจ้าเมืองลำหยง ลิโป้เจ้าเมืองซีจิ๋ว เล่าปี่เจ้าเมืองอีจิ๋ว ซุนเซ็กเจ้าเมืองกังตัง เล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋ว อ้วนเสี้ยวเจ้าเมืองกิจิ๋ว และโจโฉ มุขมนตรีผู้สำเร็จราชการแทนพระเจ้าเฮียนเต้ นอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มอำนาจเล็กๆที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วแผ่นดินจีน เช่น กลุ่มของลี่ฉุยและกุยกี ซึ่งหมดอำนาจในการควบคุมตัวพระเจ้าเฮียนเต้ไปแล้ว นอกจากนั้นก็มีกลุ่มโจรตามป่าเขา ซึ่งอาจจะทำการกระด้างกระเดื่องขึ้นมาในบางครั้ง เมื่ออำนาจจากส่วนกลางอ่อนแอลงไป แต่กระนั้นก็ตามกลุ่มอำนาจเล็กๆเหล่านี้ก็ไม่มีอำนาจพอที่จะเทียบกับกำลังทหารและศาสตราวุธของบรรดาเจ้าเมืองข้างตนได้ ในบรรดาเจ้าเมืองใหญ่ทั้งหกเมืองนั้น โจโฉมีความกังวลในอ้วนสุด เจ้าเมืองลำหยงมากที่สุด เนื่องจากว่ามีกำลังทหารและไพร่พลมาก แต่โจโฉก็ยังไม่อยู่ในฐานะที่นำกองทัพเมืองหลวงไปโจมตีเมืองลำหยง เนื่องจากว่าเหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆในเมืองหลวงก็เพิ่งจะยุติลง ดังนั้นแล้วโจโฉจึงได้หยุดยั้งความคิดที่จะตีเมืองลำหยงเอาไว้ก่อน แต่เปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีไปที่ลิโป้ เจ้าเมืองซีจิ๋ว ศัตรูคู่แค้นเก่า โดยโจโฉให้เหตุผลในการที่จะยกทัพไปตีเมืองซีจิ๋วว่า เพื่อชิงเมืองคืนให้กับเล่าปี่ แต่ในขณะที่โจโฉกำลังจัดเตรียมกองทัพจะยกไปตีเมืองซีจิ๋วนี้ หน่วยข่าวกรองของโจโฉก็รีบนำข่าวการศึกมาแจ้งแก่โจโฉว่า เตียวซิ่ว เจ้าเมืองอ้วนเซีย กำลังซ่องสุมผู้คนจะยกทัพมาโจมตีเมืองฮูโต โดยมีเล่าเปียว เจ้าเมืองเกงจิ๋วนำกำลังพลมาสมทบกับเตียวซิ่วด้วย เมื่อโจโฉได้ยินดังนั้น ก็รู้ได้ในทันทีว่าจำต้องยุติแผนการที่จะยกทัพไปโจมตีลิโป้ไว้ก่อน แล้วจัดเตรียมทัพไปทำศึกกับเตียวซิ่วแทน แต่โจโฉก็รู้สึกกังวลว่า เมื่อตนนำทัพไปที่เมืองอ้วนเซียแล้ว ลิโป้อาจจะนำกองทัพมาโจมตีฮูโตได้ ดังนั้นเมื่อท่านมุขมนตรีโจโฉได้ปรึกษากับบรรดาที่ปรึกษาแล้ว ก็ตัดสินใจว่าจะแต่งหนังสือสองฉบับ ส่งไปให้ลิโป้ โดยที่หนังสือฉบับแรกลอบทำเป็นหนังสือรับสั่งของพระเจ้าเฮียนเต้ แต่งตั้งให้ลิโป้มีตำแหน่งเป็นเปงตังจงกุน ซึ่งแปลว่าเจ้าพระยาปราบโจรฝ่ายตะวันออก ส่วนหนังสืออีกฉบับหนึ่งเป็นหนังสือส่วนตัวของโจโฉ มีเนื้อความเป็นไปในทำนองว่าให้ลิโป้กับเล่าปี่มีใจปรองดองสามัคคีกัน โดยสาเหตุที่โจโฉมั่นใจว่าลิโป้จะไม่ยกกองทัพมาตีตลบหลังโจโฉ ในขณะที่เขากำลังทำศึกอยู่ที่เมืองอ้วนเซียก็คือลิโป้กำลังลุ่มหลงอยู่ในตำแหน่งเจ้าพระยาปราบโจรฝ่ายตะวันออกที่โจโฉช่วยเพชรทูลให้ การที่โจโฉจัดการป้องกัน มีให้ลิโป้มาตีตลบหลังตนเช่นนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความรอบคอบของโจโฉ ที่การเดินหมากในการรบแต่ละครั้งจะต้องเป็นไปด้วยวิธีการที่ปลอดภัยที่สุด เมื่อจัดการป้องกันดังกล่าวแล้ว โจโฉก็ยกกองทัพไปที่เมืองอ้วนเซีย เพื่อทำการรบกับเตียวซิ่ว แต่เมื่อโจโฉเดินทัพไปถึงเมืองอ้วนเซียแล้ว เตียวซิ่วซึ่งมีกาเซียงเป็นที่ปรึกษาก็ยอมอ่อนน้อมให้กับโจโฉแต่โดยดี เพื่อรักษาชีวิตของตนเอาไว้ รวมทั้งอำนาจในการปกครองเมืองอ้วนเซียอีกประการหนึ่งด้วย ฝ่ายโจโฉ มุขมนตรีแห่งแผ่นดินจีนก็รู้สึกปรีดาเป็นอย่างยิ่ง ที่สามารถเอาชนะในการศึกได้โดยที่ไม่ต้องเสียลูกธนูแม้แต่เพียงดอกเดียว ดังนั้นแล้ว เพื่อเป็นการแสดงถึงการยอมแพ้อย่างแท้จริง เกียวซิ่วจึงเชิญให้โจโฉเข้าไปพักในเมืองอ้วนเซีย เมื่อเข้าไปอยู่ในเมืองอ้วนเซียแล้ว โจโฉก็สนุกสนานอยู่กับการกินเลี้ยงและเที่ยวชมสถานที่ต่างๆในเมือง ตามประสาของผู้ที่มีชัยชนะ ดังนั้นแล้ว เมื่อโจโฉดื่มเหล้าเข้าไปจนเมาแล้ว ก็เป็นธรรมดาของชายผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจ จะปรารถนาหญิงงามมาเคียงใกล้ยามที่ร่ำสุรา ดังที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมสามก๊กว่า ครั้งอยู่มาวันหนึ่งโจโฉเสพสุราเมา จึงเข้าไปในที่นอนแล้วถามคนสนิทว่า ในเมืองนี้มีหญิงรูปงามบ้างหรือไม่ โจอันบิน ผู้เป็นหลานจึงบอกว่า เวลาเย็นวันนี้ข้าพเจ้าไปเที่ยวเล่นเห็นหญิงคนหนึ่งรูปงาม ข้าพเจ้าสืบถามได้เนื้อความว่าเป็นภรรยาเตียวเจ ผู้เป็นอาเตียวซิ่ว บัดนี้เตียวเจตายแล้ว หญิงนั้นเป็นม่ายอยู่ โจโฉได้ฟังดังนั้น ด้วยกำลังเมาสุราจะใคร่ได้ จึงใช้ให้โจอันบินกับทหารไปรับหญิงคนนั้นมาในเวลาค่ำ โจโฉก็พานางเจ๋าซือไปนอนอยู่ด้วยกันจนเวลาเช้า โจโฉหลงด้วยนางเจ๋าซือ มิได้ออกว่าราชการ แล้วก็มิได้คิดที่จะยกกลับไปเมืองฮูโต จากข้อความในวรรณกรรมสามก๊กส่วนนี้ แสดงให้เราเห็นได้ว่าโจโฉเอง ก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่มีทั้งความรัก โลภโกรธ หลง รวมทั้งความปรารถนาในทางกามารมณ์ แต่โจโฉควรที่จะระลึกไว้ว่าตนเองอยู่ในสถานะที่สูงกว่าบุคคลทั่วไป การกระทำตัวที่หมกมุ่นอยู่ในกามเช่นนี้ จึงไม่ใช่สิ่งอันบุคคลระดับโจโฉพึงกระทำ นอกจากนั้นถึงแม้ว่าโจโฉจะสามารถเอาชนะเตียวซิ่วได้ก็ตาม แต่โจโฉก็ควรที่จะให้เกียรติผู้เป็นเจ้าเมืองด้วย กล่าวคือ นางเจ๋าซือนี้มีศักดิ์เป็นถึงภรรยาของอาเตียวซิ่ว ดังนั้นแล้วการที่โจโฉกระทำต่อนางเจ๋าซือราวกับว่านางเป็นหญิงงามเมือง เช่นนี้ จึงเป็นการดูถูกเตียวซิ่วอย่างยิ่ง เตียวซิ่วเก็บความแค้นนี้เอาไว้ในใจ และปรึกษากับกาเซี่ยงว่าจะทำประการใดดี จึงจะสามารถจับตัวโจโฉมาลงโทษให้สมกับความแค้นที่สุมอยู่ในอกได้ ฝ่ายกาเซี่ยง เมื่อได้ยินผู้เป็นเจ้านายพูดเช่นนั้น ก็แนะนำอุบายอันหนึ่งให้กับเตียวซิ่ว ดังนี้ กาเซี่ยงจึงว่าท่านอย่าเพิ่งทำวุ่นวายก่อน งดให้โจโฉออกว่าราชการ ท่านจึงไปหาโจโฉบอกว่าทหารซึ่งเกลี้ยกล่อมได้ใหม่นั้น หลบหนีไปเป็นอันมาก จะขอออกมาตั้งแทรกอยู่ระหว่างค่ายท่าน ทหารทั้งปวงจะได้กลัวบุญท่านจึงจะไม่หนีได้ เมื่อเตียวซิ่วได้ฟังแผนการของกาเซี่ยงเช่นนั้น ก็เข้าไปหาโจโฉและกล่าวกับโจโฉตามแผนการที่ได้รับการแนะนำมา ซึ่งโจโฉเองก็อนุญาตให้เตียวซิ่วนำกองทัพออกมาตั้งใกล้กับค่ายของโจโฉได้ ดังนั้นเมื่อได้รับการอนุมัติจากโจโฉแล้ว เตียวซิ่วก็นำกองทัพออกมาตั้งค่ายอยู่ที่มุมทั้งสี่ของค่ายโจโฉ เพื่อเตรียมการโจมตีกองทัพของโจโฉให้สมกับความแค้น แต่อุปสรรคอย่างหนึ่งของเตียวซิ่วก็คือ โจโฉมีเตียนอุย ซึ่งเป็นองครักษ์ร่างยักษ์คอยเฝ้ารักษาค่ายอยู่ ดังนั้นแล้ว เพื่อให้แผนการปิดล้อมกองทัพของโจโฉสามารถดำเนินไปได้จนกระทั่งบรรลุผล กาเซี่ยงจึงได้เชิญให้เตียนอุยมากินเลี้ยงและดื่มเหล้า ซึ่งในเวลาต่อมาเตียนอุยก็เมาสุราจนกระทั่งสิ้นสติไป ต่อจากนั้นเตียวซิ่วก็ส่งให้คนของตนไปลอบขโมยทวนคู่อันเป็นอาวุธของเตียนอุยมาด้วย เมื่ออุปสรรคต่างๆหมดสิ้นไปแล้ว เตียวซิ่วก็สั่งให้ทหารของตน ซึ่งตั้งอยู่ที่มุมทั้งสี่ของค่ายโจโฉ บุกตะลุยเข้าไปภายในค่ายของโจโฉทันที ฝ่ายท่านมุขมนตรีซึ่งกำลังเสพสุราเคล้านางเจ๋าซืออยู่นั้นก็ตกใจ และรู้ในทันทีว่าเตียวซิ่วยกทหารมาโจมตีตนแล้ว แต่ด้วยบุญบารมีของโจโฉ ก็ทำให้เขาสามารถเอาชีวิตรอดไปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ และสามารถหนีกลับไปเมืองฮูโตได้อย่างปลอดภัย แต่กระนั้นก็ตาม การที่โจโฉถูกเตียวซิ่วลอบโจมตีในครั้งนี้ ก็ทำให้ท่านมุขมนตรี ต้องสูญเสียบุตรชายคือโจงั่ง หลานชายคือโจอันบิน และทหารองครักษ์คู่ใจที่ชื่อว่าเตียนอุย โดยเตียนอุยนี้ เมื่อปราศจากทวนคู่อันเป็นอาวุธคู่ใจแล้ว ก็ใช้อาวุธต่างๆ ที่พอจะหาได้รอบตัวมาใช้รบป้องกันโจโฉ ซึ่งในท้ายที่สุดก่อนที่เตียนอุยจะถูกทหารของเตียวซิ่วรุมฆ่าจนตาย เตียนอุยได้ใช้ศพของทหารที่ตายแล้วมากวัดแกว่งเป็นอาวุธสำหรับป้องกันโจโฉ ดังนั้นแล้วโจโฉจึงรู้สึกเสียใจต่อการตายของเตียนอุยมาก โดยที่ในเนื้อเรื่องสามก๊กตอนนี้ได้บรรยายเอาไว้ว่า โจโฉจึงให้แต่งโต๊ะรินสุราเซ่นเตียนอุย แล้วจึงว่าแก่ทหารว่าถึงบุตรกับหลานเราตาย ก็มิได้เสียดายเท่าเตียนอุยเลย แล้วก็ร้องไห้รักเตียนอุย จากข้อความในตอนนี้ก็แสดงให้เห็นว่าโจโฉมีใจรักองครักษ์นายนี้เพียงใด แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง เราก็อาจจะพบกับกลอุบายของโจโฉซ่อนอยู่ กล่าวคือการที่โจโฉต้องสูญเสียบุตรและหลานชายพร้อมกันเช่นนี้ ย่อมจะนำความโศกเศร้าอันเป็นที่สุดมาสู่โจโฉอย่างแน่นอน แต่ในเมื่อลูกชายและหลานชายของตนก็เสียชีวิตไปแล้ว ดังนั้นเพื่อเป็นการซื้อน้ำใจทหารใต้บังคับบัญชา โจโฉจึงได้กล่าวออกไปเช่นนั้น เมื่อวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการต่อสู้ระหว่างโจโฉกับเตียวซิ่วแล้ว ก็จะพบได้ว่าสงครามในครั้งนี้ ควรจะจบสิ้นลงอย่างง่ายดาย แต่ด้วยเหตุที่โจโฉหลงไหลในอิสตรี เรื่องราวเล็กๆ ระหว่างบุคคลสองคนจึงนำความพ่ายแพ้มาสู่ท่านมุขมนตรีโจโฉ